ทำความสะอาดที่เดนมาร์กได้ค่าแรงเท่าไหร่ งานทำความสะอาดต่างจากที่เมืองไทยยังไง ทำไมคนเป็นสะใภ้ต่างแดนถึงทำความสะอาดกันเยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่านะคะ แล้วก็จะมาคลายข้อสงสัยเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าก็มีบางคนถามมานะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับค่าแรงงานทำความสะอาดที่เดนมาร์กเนี่ยนะคะ ถ้าอยู่ภายใต้ของ 3F 3F ก็คือคล้ายๆสหภาพแรงงานของบ้านเรานะคะ ค่าแรงก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละ 129.8 นะคะ ตีง่ายๆ 130 นะคะ ถ้าคุณเป็นเงินไทยตอนนี้มัน 5 บาทกว่า ก็จะตกอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ 650 บาทนะคะ ทีนี้บางคนตาโตนะคะว่า โอ้โห ค่าแรงชั่วโมงละ 650 บางคนก็อาจจะคิดว่า โอ้ยค่าแรงเยอะ ทำวันหนึ่ง 8-9 ชั่วโมง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งทำเต็มที่เลย เสาร์อาทิตย์ก็ทำด้วย แต่ว่าที่นี่เขาก็กำหนดค่ะว่า ชั่วโมงการทำงานปกติอะค่ะ ตาม full time ปกติจะทำอาทิตย์ละ 37 ชั่วโมง แต่ส่วนมากนะคะ คนที่มาอยู่ที่นี่ที่ทำงานทำความสะอาดกันเนี่ย เขาก็จะทำกันอยู่ที่ประมาณ 30 ชั่วโมง บางคนก็ 25 ชั่วโมงนะคะ บางคนก็ทำพาร์ทไทม์ ถ้าค่าแรงคูณเป็นอาทิตย์นะคะ จะตกอยู่ที่อาทิตย์ละตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 24,000 บาท ถ้าตกเป็นเดือนก็ เกือบแสนบาท แต่ว่า <laughs> ยังไม่คำนวณภาษีนะคะ ซึ่งที่เดนมาร์กเป็นประเทศที่เสียภาษีแพงมากนะคะ แพงเป็นอันดับต้นๆของยุโรปเลยค่ะ เพราะว่า เขาเป็นประเทศรัฐสวัสดิการเขาเก็บภาษีแพงๆ แล้วเขาก็ เอาไปสนับสนุนทางด้านนั้นด้านนี้อะค่ะ อันแรกเลยเขาจะหักไว้ 8% นะคะ 8% เป็นเกี่ยวกับกรณีประกันงานต่างๆการว่างงานนะคะ คือการตกงาน เกี่ยวกับทางด้านงานชดเชยอะค่ะ พอหลังจาก 8% เขาก็จะมาหักภาษีชนิดต่างๆ ซึ่งยิบย่อยมาก ถ้าเป็นเมืองไทยใช่ไหมคะ ถ้าใครเคยยื่นภาษี พอเขาหักเราหักส่วนตัวอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หักส่วนตัวของเราหักลูกหักอะไรเงี้ย เราก็จะมายื่นเสียภาษี แต่ว่าที่เดนมาร์ก ภาษีต่างๆมันยิบย่อยมาก เรียกเก็บแบบเยอะมากค่ะ พอเรียกเก็บเยอะเขาก็จะทำเป็นสรุป แต่เขาก็จะอธิบายมาว่ามันเป็นภาษีอะไรบ้าง สรุปสุดท้ายแล้วนะคะ อันที่สองเนี่ยเสียประมาณ 38% ค่ะ แบบแทบ ฟังแล้วแทบสลบเลยใช่ไหม ถ้าเมืองไทยเสียประมาณ 7% 5% ใช่ไหมคะ ค่ะ 38% ไปบวกอีก 8% อันแรกก็เป็น 46% ค่ะ ได้ค่ะ 650 บาทต่อชั่วโมงก็จะเหลือประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ <laughs> เสียภาษีเยอะอย่างนี้ ก็คือสวัสดิการเขาก็ดีนะคะ คือเดนมาร์กเป็นประเทศรัฐสวัสดิการ สวัสดิการดีมากค่ะ เดี๋ยวเรื่องสวัสดิการเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปนะคะ ทีนี้คนที่มาเป็นสะใภ้ต่างแดนหรือว่ามาเป็นเมียฝรั่งทำไมถึงมาทำความสะอาดกันเยอะ บางคนก็อาจจะมีดราม่านะคะ ว่าโอ้เป็นเมียฝรั่งก็ยังต้องไปทำงานทำความสะอาด ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ตั้งแต่อยู่เดนมาร์กมานะคะ หรือว่าต่างประเทศประเทศอื่นก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ดราม่าค่ะ คืออย่างเดนมาร์กเหมือนกัน เขาไม่ด้อยค่าแต่ละอาชีพ ทุกอาชีพคือเขาให้ค่าเหมือนกันหมด เขาจะไม่ได้มีการดูถูกนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นอาจารย์ คุณจะเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ หรือคุณทำงานพนักงานทำความสะอาด เขาก็ถือว่าคุณเป็นคนทำงานคนหนึ่ง เขาให้เกียรติมากค่ะ ทุกคนที่ทำงาน เพราะเขาถือว่าคนที่ทำงานคือคนที่เสียภาษีหารายได้เข้ารัฐนะคะ เขาจะดีใจมาก ถ้าคนที่มาอยู่ประเทศเขานะคะ แล้วทำงาน คือที่เดนมาร์กเนี่ย ชอบคนไทยมากนะคะ เพราะว่าคนไทยทำงาน ขยันทำงาน ทำงาน หางานทำทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเดนมาร์กเป็นประเทศรัฐสวัสดิการทุกอย่างเนี่ยมันมาจากเงินภาษี ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล โรงเรียน หรือถนนหนทาง หรืออะไรทุกอย่างมันฟรีหมด มันมาจากภาษี การดูแลคนแก่อะไรเงี้ยค่ะ เขาสวัสดิการดีต่างๆเนี่ยมันก็เกิดมาจากการเก็บภาษีแพงๆ ถ้าเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราไม่ทำงานอย่างเงี้ย คือตัวอย่างนะคะ คือถ้าใครที่มีสามีแล้วมาอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้ทำงาน ถ้าเกิดสามีเสียชีวิตเนี้ยค่ะ ก็ไม่สามารถอยู่ต่อได้นะคะ ถ้าวีซ่าหมดก็คือต้องกลับ ถ้าไม่ได้มีวีซ่าถาวร แต่ถ้าคุณทำงานนะคะ เขาก็ยังสามารถต่อวีซ่าให้คุณอยู่ที่นี่ได้ อันนี้เป็นข้อดีของคนที่ทำงาน ถึงว่าอันนี้ก็คือว่าทำไมเมียฝรั่งต่างๆนะคะ มาอยู่นี่แล้วก็ต้องทำงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คืออยู่บ้านเฉยมันก็เบื่อ บางคนสามีเขาเลี้ยงได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แต่ว่าอยู่บ้านเฉยๆ มันก็เบื่อไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ การออกไปทำงาน นอกจากจะได้เงินแล้วนะคะ ยังได้เพื่อนนะคะ ได้ connection ต่างๆนะคะ แล้วก็จะได้ภาษาเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าการที่อยู่บ้านคนเดียวไม่มีคนคุยด้วยเนี่ย ภาษาพัฒนาช้ามากค่ะ งานทำความสะอาดมีเยอะมาก แล้วก็หางานง่ายค่ะ คุณจะทำเป็นแบบกี่ชั่วโมงก็ได้ ไปหาทำแบบ3ชั่วโมง 5ชั่วโมง 10ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่เป็นงานที่พื้นฐานมากเลยนะคะ สามารถหาง่ายกว่างานอื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นงานที่ไม่ต้องใช้ทักษะทางด้านภาษา ถ้าคุณมาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆ โดยเฉพาะประเทศที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ คือถ้าเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย คุณก็อาจจะ ทำงานอื่นๆได้นะคะ ถ้าคนที่เก่งทางด้านภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าพอได้ก็จะไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ไหมคะตามร้านอาหารตามโรงแรม แต่ที่เดนมาร์กไม่ได้ คือไม่ได้นี่คือหมายถึงว่า ไม่ได้ทางด้านภาษา ถ้าจะไปทำงานพนักงานเสิร์ฟเนี้ยคือยังไม่เห็นนะคะ ถ้าไม่อยู่ใหม่ๆ ที่แบบไม่กี่ปีนะคะ ภาษายังไม่แข็งแรงมาก ส่วนใหญ่ก็ทำงานทำความสะอาดกัน บางคนก็ทำงานนวด บางคนก็ทำงานเป็นผู้ช่วยในครัวร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารของคนไทย ถ้าจะเป็นร้านอาหารของต่างชาติหรือร้านอาหารของคนเดนมาร์ก ก็ จะต้องไปเรียนนะคะ ไปเรียนเป็นผู้ช่วย ไปเรียนทางด้านการทำอาหารเนี่ยค่ะอีกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การออกไปทำงานทำความสะอาดมันเป็นการได้ไปพบปะผู้คนทำให้ไปเปิดโลก ไปเห็นข้างนอก แล้วก็ไปรู้จักคนใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะได้มีเพื่อนเพิ่มนะคะ หรือว่าอาจจะได้ภาษาเพิ่มนะคะจากตอนแรกที่อยู่บ้านเนี่ยจะพูดไม่ได้เยอะ คำศัพท์อนุนอันนี้ถ้าไปทำงานเนี่ยก็จะรู้เพิ่มขึ้น อันเนี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นข้อดีนะคะ ที่คนมาอยู่ต่างประเทศแล้วออกไปทำงานข้างนอก ทีนี้มาดูนะคะว่างานทำความสะอาดที่ต่างประเทศเนี่ยต่างจากที่เมืองไทยยังไง อันดับแรกนะคะที่เห็นก็จะเป็นเรื่องเวลาจะเป็นเกี่ยวกับการทำประจำหรือไม่ประจำอย่างที่เมืองไทยนะคะ ตามบ้านคนหรือตามออฟฟิศอย่างเงี้ยเขาก็จะจ้างพนักงานทำความสะอาดประจำเลยนะคะแต่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่จ้างประจำค่ะ เพราะว่าค่าหนึ่งค่าแรงมันแพง แล้วก็ที่นี่มันค่อนข้างสะอาดมันไม่ได้สกปรกเพราะฉะนั้นเขาจะทำความสะอาดกันแค่อาทิตย์ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นออฟฟิศต่างๆนะคะ โรงงานอะไรพวกนี้ค่ะ ร้านค้าก็จะทำความสะอาดแค่อาทิตย์ละครั้ง อันข้อ2นะคะ เวลา ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเขาทำความสะอาดเขาจับเวลาหรือเปล่านะคะ แต่ก็เห็นแม่บ้านที่ออฟฟิศก็ทำรับผิดชอบงานของตัวเอง แต่ที่เนี่ย เขาจับเวลาค่ะ มันไม่ได้จับเวลาเป๊ะ คือหมายถึงว่า เขาให้เวลาเราสมมติไปทำที่บ้านหลังนึงเขาจะระบุเลยว่าให้ทำ3ชั่วโมง เราก็ต้องพยายามทำให้เสร็จภายใน3ชั่วโมง ถ้าเกินเราก็จะไม่ได้อะไรนะคะ หรือว่า ทำตามร้านค้านะคะ ตามร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาจ้างไปทำความสะอาดเนี่ยเขากำหนดเลยว่าสมมติร้านเล็กๆเนี่ยเขาบอกว่า2ชั่วโมง เราก็ต้องทำให้เสร็จภายใน2ชั่วโมง มันจะเป็นการจำกัดเวลาแล้วการทำงานก็คือจะต้องทำแบบรีบเร่งนะคะ อย่างออฟฟิศเหมือนกันถ้าเป็นออฟฟิศใหญ่ๆที่ไม่สกปรกมากเนี่ย เขาให้เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยคือ ก็ต้องทำแข่งกับเวลาค่ะ งานบางอย่างก็คือต้องรีบเร่งมากๆ อย่างเช่นที่เคยไปทำนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วเขานักเรียนเขาจะต้องเข้าตอนเช้าก่อน8โมง เพราะฉะนั้นคนไปทำความสะอาดไปตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ ตีสี่ครึ่งก็ทำห้องทำห้องตีอ๋อบางวันตีห้าต้องทำห้องเรียนให้เสร็จก่อน8โมงที่เขาจะไปเรียน หลังจากนั้นถึงไปทำความสะอาดในส่วนอื่นๆนะคะ ก็คือ เร่งมากเลยค่ะ เพราะว่าในห้องเรียนแต่ละห้องเนี่ย คือต้องเช็ดกระดานดำนะคะ มันก็จะมีไว้บอร์ดกับกระดานดำเช็ดกระดานดำเช็ดโต๊ะนะทุกโต๊ะกวาด แล้วบางห้องก็คือต้องถู คือมันต้องทำตาม step เนี้ยคือเรียกว่าวิ่งทำเลยค่ะ วิ่งทำเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณหลายอาทิตย์เลยนะคะ ข้อ3น่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการนะคะ คือ ถึงคุณทำความสะอาดก็จริง แต่ว่า ถ้าคนไทยก็จะคิดว่าเป็นงานแบบกรรมกรงานแบบทั่วไป อันดับล่างๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เมืองนอกเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น ก็คือ ทุกงานเขาก็จะได้รับสวัสดิการ เรียกว่าสวัสดิการดีๆนะคะ คือถ้างานทำความสะอาดนี่มีปัญหาเรื่องหลังเรื่องอะไรเงี้ยค่ะปัญหาสุขภาพ ก็คือไปหาหมอเขาก็จะส่งไปหาหมอทำกายภาพบำบัด ก็คือมีการรักษาดีมากอะค่ะ รักษาดีมาก รักษาต่อเนื่อง พอ summer นะคะก็จะมีพักร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้พักร้อนเหมือนงานทั่วไป ถ้าคุณบรรจุเป็นพนักงานนะคะ พักร้อนก็จะเป็น1เดือน แล้วก็พอพักร้อนก็จะได้เป็น เงินพักร้อนนะคะ อันนี้เงินพักร้อนมันก็มาจากภาษีเหมือนกันค่ะ ภาษีที่เขาหักเราไว้ แล้วทีนี้เขาก็จะคืนมาในส่วนของเงินพักร้อนนะคะ แล้วงานทำความสะอาดมีกี่แบบ มันก็จะแยกย่อยเป็น3จำพวกใหญ่ๆแล้วกันค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นการที่เป็นทำความสะอาดกับบริษัทนะคะ ก็คือเราไปสมัครเป็นพนักงานของบริษัททำความสะอาด ซึ่งที่ต่างประเทศนะต้องขอบอกบริษัททำความสะอาดมีเยอะมากเลยค่ะ มัน เยอะเยอะมากๆกว่าเมืองไทยนะคะ เพราะว่า หลายที่เนี่ยพอเขาจ้างแค่อาทิตย์ละครั้งเขาก็สามารถจ้างได้ เขาก็จ้างดีกว่าที่เขาทำเองเนี่ยค่ะ ทีนี้ บริษัทนะคะเขาก็จะส่งพนักงานทำความสะอาดเนี่ยไปทำตามแต่ละที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามโรงงานนะคะออฟฟิศนะคะ ตามโชว์รูมตามร้านค้าต่างๆ หรือว่าตามบ้านคนนะคะ ก็จะมีบริษัทบางบริษัทที่ส่งไปตามบ้านคน หรือว่าตามอพาร์ตเมนต์ก็คือไปทำความสะอาดบันไดตามอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มันก็จะมีแบบทำแบบ ประจำกับไม่ประจำ ประจำหมายถึงว่าอย่างถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆ หลายตึกมากเนี่ยเขาก็จะส่งคนไปทำที่นี่ประจำเลยจันทร์ถึงศุกร์เราก็ประจำที่นี่ แล้วแต่เราว่า เราจะทำวันหนึ่งเนี่ยกี่อพาร์ตเมนต์ถูบันไดกี่อพาร์ตเมนต์แล้วก็ บริหารงานเองเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างร้านเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างโชว์รูมหรือเป็น ร้านต่างๆในถนนคนเดินหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ได้ประจำเขาก็จะเป็นพนักงานเวียนไปทำตรงนี้อาทิตย์ละครั้งแล้วก็ไปทำที่อื่นบ้างหรือว่าไปทำตามบ้านคนบ้างซึ่งงานทำความสะอาดเนี่ย มันหลายหลายงานเลยที่ต้องใช้รถนะคะก็คือไปหลายที่เพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถขับรถเป็นเนี่ยก็คือจะดีมากจะดีกว่า ถ้าทำกับบริษัทนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาจ้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ130ถึง150นะคะก็แล้วแต่ตกลงกันแล้วแต่ถ้าใครมีประสบการณ์มาแล้วเขาก็อาจจะให้เยอะกว่า130เนี่ยค่ะอาจจะให้143สตาร์ทนะคะ แล้วก็จะมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีโบนัสด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นพนักงานของเขาแล้วแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุด้วยนะคะการจ้างงานถ้าเป็นในเมืองหลวงเนี่ย ก็จะต่างกันอย่างเช่นทั่วไปเนี่ย จะจ้าง130ใช่ไหมคะถ้าเป็นที่โคเปนเฮเกนเนี่ยค่าแรงจะอยู่ที่133ก็จะแพงกว่า3โครนแล้วก็อายุก็สำคัญค่ะถ้าอายุ15 16 17ยังเป็นนักเรียนอยู่ค่าแรงจะไม่ได้เท่ากับผู้ใหญ่นะคะเขาจะจ้างต่ำกว่า เรทนี้ อันที่สองก็จะเป็นพนักงานของรัฐบาลนะคะก็คือ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นเมืองมันจะไม่ได้ยิบย่อยเหมือนเมืองไทยที่ว่า มีจังหวัดแล้วก็มีอำเภอที่เดนมาร์กเขาจะมีเป็นตัวเมืองนะคะเป็นประเทศเล็กๆค่ะแต่ว่า แบ่งเป็นแต่ละเมืองทั้งหมดเนี่ย90 98เมืองเพราะฉะนั้นตัวเมืองเขาก็จะเป็นเหมือนแบบเทศบาลที่บริหารของเขาเองอย่างพวกโรงเรียนสถานที่รับเลี้ยงเด็กหรือรับเลี้ยงคนแก่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอยู่ในความควบคุมของเมืองเรียกว่าเทศบาลแล้วกันค่ะ ทีนี้คนที่ทำความสะอาดตามสถานที่เหล่านี้ ก็จะเป็นลูกจ้างของเทศบาลนะคะ คือบางคนก็ไปเป็นลูกจ้างทำความสะอาดตามโรงเรียนนะคะก็คือต้องขับรถไปแต่ละโรงเรียนนะคะเขาจะมีรายชื่อให้นะคะไปทำบางคนก็ทำช่วงเช้าแล้วก็ทำช่วงเย็น ช่วงตอนที่เขาเรียนก็คือไม่ทำไม่มีพนักงานความสะอาดประจำนะคะ หรือว่าไปทำตามสถานที่ดูแลคนแก่หรืออพาร์ตเมนต์คนแก่อันนี้ที่จี้เคยไปทำเมื่อตอนช่วงปิดเทอมนะคะ ทำ อพาร์ตเมนต์คนแก่ก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวของคนแก่นะคะแต่คือเราเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนคล้ายๆเป็นที่เขารัฐเขาจ้างมาให้ไปทำความสะอาดตามแต่ละอพาร์ตเมนต์บางคนก็อยู่บ้านค่ะก็ไปทำที่บ้านเลยเงี้ยค่ะ ซึ่งการเป็นทำงานกับรัฐเนี่ยก็จะเหมือน relax กว่ากับของเอกชนนะคะ เปรียบเทียบกันที่เคยไปทำมหาวิทยาลัยนะคะ โอ้โหแบบเร่งมากเลยค่ะ ตอนเช้าคือต้องรีบเร่งทำให้เสร็จ ทำคือยังไงอะเขากำหนดงานมาให้เราเยอะแต่เวลาเนี่ยมันน้อย เราก็เลยต้องเร่ง แต่ถ้าเป็นงานของรัฐบาลเนี่ยคือก็จะมีความสบายตัวกว่านิดนึงนะคะ ถ้าทำงานกับรัฐอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยค่ะทำความสะอาดนะคะ ก็จะได้ค่าแรงอยู่ที่ประมาณ 143 โครนนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นงาน ที่เรารับเอง งานที่เรารับเองส่วนตัวเนี่ยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตามบ้านนะคะ ตามบ้านตาม summer house นะคะ ซึ่งงานที่รับเองนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ที่ชั่วโมงละ 150 ถึง 200 โครนนะคะ คือ 750 บาทถึง 1,000 บาท ก็แล้วแต่ค่ะ บางคนเขาบอกว่าไปทำตาม summer house เนี่ยได้ชั่วโมงละ 200 เพราะว่า summer house มันอยู่มันไม่ได้อยู่บางทีมันจะไม่ได้อยู่ใกล้นะคะเราก็ต้องขับรถไป ซึ่งอาจจะไม่ได้ไกลมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของงานทำความสะอาดกันดีกว่าค่ะ ข้อดีอันดับแรกก็คือ ไปออกไปทำงานเนี่ย คุณจะได้เพื่อนนะคะ คุณจะได้ภาษา จะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะ ก็นั่นค่ะ มันดีกว่าการอยู่บ้าน มันไม่เหงา นะคะ แล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ข้อดีอีกอันนึงของงานทำความสะอาดก็คือมันสบายใจ งานทำความสะอาดนะคะ คือมันไม่ได้วุ่นวายกับใครเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำกันคนเดียว หมายถึงว่าอย่างเช่น มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยที่ยกตัวอย่างที่เคยไปทำนะคะ มันใหญ่ใช่ไหมคะ เขาก็จะแบ่งโซนนะคะว่า คนนี้ทำชั้นนี้ คนนี้ทำชั้นนี้ คนนี้ทำฝั่งนี้ มันเป็นคนละโซนกันเลย เราก็ทำรับผิดชอบของเราเป็นโซนไปเลย เราจะเจอกับเพื่อนแค่ตอนกินข้าวค่ะ แค่นั้น แล้วหัวหน้าก็จะไปตรวจแค่อาทิตย์ละครั้ง คือมันเป็นงานที่สบายใจ มันไม่ได้กดดันมากเหมือนงานอื่นๆ แล้วก็ คือถ้างานอะไรที่มันต้อง ประสานงานกับคนหรืออะไรเงี้ย มันจะมีความ หลากหลายเรื่องราวนะคะ บางคนที่เขาทำงานทำความสะอาดมาตลอดอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่ามันสบายใจดี เขาไม่อยากเปลี่ยนไปทำงานอื่นๆเนี่ยค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ถึงคุณไม่ได้ภาษา คุณก็สามารถหางานทำความสะอาดได้นะคะ คนที่มาอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่นะคะ งานแรกเลยอะค่ะ ที่ทำเนี่ยก็จะเป็นงานในครัวหรืองานทำความสะอาดนะคะ เพราะว่ามันหาง่ายแล้วก็ภาษายังไม่แข็งแรงอะไรก็สามารถสมัครงานได้นะคะ บางคนก็ถามว่า ไปโรงเรียนแล้วทำความสะอาดได้ทำงานได้ไหมได้ค่ะ คือโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนภาษาที่เดนมาร์กเขาให้เรียนแค่อาทิตย์ละ2วัน 3 วันนั้นนะคุณจะไปสมัครงานทำความสะอาดหรือสมัครงานอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะทำงานเต็มทั้ง 5 วันเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปเรียนวันเสาร์หรือว่าไปเรียนช่วงเย็นนะคะ มันก็จะมี ช่วงวันเวลาที่เขากำหนดว่ามีเรียนตอนเย็นวันไหนบ้างเนี่ยค่ะ ซึ่งครูที่โรงเรียนนะคะ ถ้ารู้ว่านักเรียนเนี่ยไปทำงานครูเขาจะแบบ เขาจะไม่มีว่าเอ้ยทำไมคุณไม่มาเรียนอะไรเงี้ย ถ้าบอกว่า พรุ่งนี้ฉันไม่มานะฉันมีงานต้องไปทำความสะอาดอะไรเงี้ย เขาแบบจะยินดีมากนะคะเขาเหมือนเขาจะดีใจมากค่ะ ถ้านักเรียนได้มีงานทำอะไรเงี้ยค่ะ ข้อดีข้อของงานนะคะ ก็คือเมื่อคุณทำงานมีงานทำนะคะพออย่างสมมุติที่เดนมาร์กนะคะ ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยบางประเทศเนี่ยเขาไม่ต้องทำงานเขาก็ได้วีซ่าถาวรเขาก็จะ มีกำหนดว่าคุณต้องอยู่ประเทศเขาถึงกี่ปีกี่ปี คุณก็จะได้วีซ่าถาวรเลย ไม่ต้องต่อวีซ่าบ่อยๆนะคะ แต่ว่าที่เดนมาร์กเนี่ย ถึงคุณอยู่แต่คุณไม่ได้ทำงานเนี่ย คุณก็จะต่อวีซ่าถาวรไม่ได้ ถ้าคุณมีงานทำนะคะ เขาก็จะกำหนดว่า มีทำงานติดต่อทำงานประจำติดต่อกันนะคะแล้วก็ไปต่อวีซ่าได้วีซ่าถาวรนะคะ เราก็จะไม่ต้องเสียเงินไปต่อบ่อยๆ ถ้ามีวีซ่าถาวรแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคือ ถ้าเกิด สามีเป็นอะไรไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา ก็ยังสามารถอยู่ประเทศเขาได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อเสียบ้างค่ะ พูดข้อดีไปแล้วมาดูข้อเสียบ้าง ข้อเสียของงานทำความสะอาดก็คือจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องหลัง เรื่องไหล่นะคะ เรื่องข้อมือ อย่างเช่นตอนที่ไปทำที่มหาวิทยาลัยนะคะ มันมีผ้าที่เราต้องไปเช็ดโต๊ะนะคะ ทุกโต๊ะนะคะ แล้วก็ไปเช็ดกระดานดำอีกอันนึง แล้วเราต้องจุ่มน้ำแล้วบิดก่อนนะคะ ที่จะเอาไปเช็ด คือหนึ่งห้องมันต้องใช้ประมาณ 3-4 ผืนนะคะ มันบิดบ่อยๆ แล้วคือ ตรงเนี้ยเจ็บข้อมือเลยค่ะทำอยู่แค่เดือนกว่าเองนะคะ คือตอนนั้นไปลองทำดูเฉยๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปหางานทำอะไรเงี้ยค่ะ คือมันเจ็บข้อมือแบบ คิดว่าทำนานๆนี้มีปัญหาแน่นอน แล้วก็มีเพื่อนอีก2คนนะคะ ที่ทำที่เดียวกันนะคะ เขามีปัญหาเรื่องหลัง แล้วก็เจ็บไหล่อะไรประมาณนี้ค่ะ คือ ต้องไปพบหมอทำกายภาพนะคะ บ่อยมากเลยค่ะ อีก ข้อเสียอีกอันนึงคือเรื่องเวลา งานทำความสะอาดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นเวลาที่ไม่ใช่เป็นเวลาปกตินะคะ ก็คือจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็น อย่างงานทำความสะอาดตามโรงเรียนของเทศบาลที่เขาจ้างนะคะ เขาให้ไปทำตอนเช้า เสร็จแล้วเขาก็จะมีเว้นช่วงตอนกลางวัน แล้วก็ให้ไปทำตอนเย็นที่เขาเลิกเรียนแล้ว ก็คือไปทำอีกโรงเรียนอีกที่หนึ่งตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนถ้าไม่มีรถก็ลำบาก หรือบางคนที่ มีลูกน้อยนะคะ ที่เราจะต้องไปรับลูกไปส่งลูกตอนเช้าตอนเย็นก็อาจจะไม่สะดวกที่จะทำงานแบบนี้นะคะ หรือว่าอย่างงานถูบันไดอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มงานตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนี่ยค่ะ หรือว่าเป็นทำความสะอาดตามโรงมหาวิทยาลัยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มตั้งแต่เช้า นะคะเริ่มตั้งแต่ตี 4 ตี 5เลยถ้าคนมีภาระนะคะก็จะไม่สะดวก โอเควันนี้ก็มาเล่าแค่เรื่องงานทำความสะอาดนะคะเพราะไม่อยากให้มันยืดยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวค่าแรงงานอื่นๆแล้วก็ สะใภ้มาอยู่ต่างแดนแล้วส่วนใหญ่ก็ทำงานอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ ยังไงขอบคุณนะคะที่รับฟังและรับชมจนจบนะคะ <laughs> ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ